เอาไอ้ของเป็นไดช่วงแล้วบ่
ช่วงนั่นแหละ
ช่วงแล้วบ่
นอนกำลังตื่น
ปล่อยตัวเลขไปแล้วนอนเลย
นอนเลยสวงแหละนอนเลยทีนี้
โอ้
หัวก็เลยนอนหลับนี่แหละพี่น้องเลย
เอา
กำลังได้ตื่น
FC ก็โทรเข้ามาว่าขาดเส้นขาดสายเด้ดิ
ร่างใด
เพิ่นว่าอันไหนของจริงอันไหนของปลอมเพิ่นว่าอีกแล้วเนาะ
โอ้พี่น้องก็บ่ฮู้ดอกครับพี่น้องบ่ฮู้เนาะ
เออเบิ่งบ่ออกเนาะ
แม่น
เพราะว่าลัง
ของจริงเนี่ยมันต้อง แอดมินแต่ละช่องมันต้องหลักแสนขึ้นนะครับคนละ
แม่น
เพจเฟซหรือว่า YouTube เนี่ยคนละ200,000 300,000 500,000 600,000คนติดตาม พี่น้องไปเบิ่งเพจปลอมหลาย
บางคนเพิ่นโทรมาเนาะเพิ่นว่าตกลงตัวไหนกันแน่
เออเพิ่นว่างได้ที่นี่
เพิ่นบอกมาน่ะมันบ่แม่นตัวเลขของเฮา
ตัวใดมันบอกตัวใด
ไอ้283นี่เพิ่นบอกว่า289พุ่นนะ
289มาใส่อีก
จักแล้วนี่เพิ่นโทรเข้ามาถามกันเลยบอกว่าบ่แม่น
อันนี้ของแท้
28
นี่ของแท้นี่เอาให้พี่
ครับ
สองของแท้นั่งตาตูบตาโปยนี่หัวก็เช็ด
น้องเบิ่งแหน่ นี่
นี่ครับ
ได้นอนหัวก็ตื่น
นี่ของแท้เด้อพี่น้อง
นี่283
ไม่ใช่289เด้อ
ว่าแม่น289 289พวกเจ้ามาได้ใส่
เออ
เออนี่นะนี่283นี่141นี่เน้น41 141กับ54นี่ ครับ
นี่ของแท้แล้วพี่น้องเอา
ของแท้ อันพวก ที่ไปเบิ้งของเพจปลอมนั่นก็เข้าไปดีนักเขา ส่งอันลิงก์ให้
มีแต่ลิงก์การพนัน
การพนัน
ทางทีมงานของบ่มีเด้อพี่น้องลิงก์การพนัน
ครับ
อ่ะ
ขอบคุณดังหลายขอบเข้าไปขอบคุณอันเพจปลอม
เออ
เพจอวตารขอบคุณเขาว่าสันโอ้ย
เพิ่นก็บ่ฮู้แล้วเนาะลางเที่ยคนเบิ่งเพิ่นก็บ่ฮู้
กับว่าเบิ้งกันเนาะ กับว่าเบิ้ง
อ่ะก็บ่โทษเพิ่นดอก
อันนี้ของแท้นะครับของแท้
เนาะ
ครับเอา
ของแท้อยู่นี่
นี่ของแท้
อยู่กับลายพ้องๆนะครับนี่ของแท้
เราว่าเพิ่นบ่ได้ดอกเพิ่นบ่ฮู้ดอกอันใดปลอมอันใดจริงอันใดแท้เนาะ
เออ
ครับเพิ่นก็บ่ฮู้ดอกเพิ่นก็ได้
ไอ้พ้องๆมันก็ชี้แจงให้ฟังนะครับของแท้อยู่ที่นี่นะครับ
ครับ
ของแท้มี141 283แล้วก็ 5456 แค่นั้น3ตัวไปตัดเอา
แม่นแค่นั้นแหละ
เนาะ
ครับ คลิปอันนี้เฮ็ดให้เบิดแล้ว เอาพอละไปนอนต่อกัน
เอาโอเคครับ